สวัสดีพี่ๆนะครับผมสวัสดีพี่ๆที่เข้ามารับชมนะฮะ วันนี้ ผมก็จะมาชี้แจงนะครับผมก็จะมาชี้แจงในเรื่อง ธูปหักนะครับผมวันนี้ผมจะมาชี้แจงในเรื่องธูปหักด้วยนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ อยากจะดูวิธีการนะครับผมอยากจะดูวิธีการว่า ธูปหัก แล้วจะหมายความว่าอะไรยังไงนะฮะเดี๋ยวผมขออธิบายให้พี่ๆได้ฟังนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายคลิปให้ดูก่อนนะครับ ก็ รอสักหน่อยนะครับพี่ๆเนาะรอสักหน่อยนะฮะแป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยว น้องจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่า สาเหตุที่ธูปหักตรงนี้ฮะธูปหักแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่นะฮะธูปหักนะครับผม สาเหตุที่ธูปหัก โอเคนะฮะเดี๋ยวน้องจะมาอธิบายให้ฟังนะครับแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะฮะขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับโอเค นะฮะแป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตตั้งกล้องนะฮะ โอเคนะครับ โอเคพี่ๆน่าจะไม่งงเนาะ ไม่น่างงนะฮะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับผม โอเคนั้นมาเริ่มอธิบายกันเลยดีกว่าฮะ นะครับผม นะฮะ พี่ๆลองแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้พี่เห็นภาพเนาะ อ่ะเริ่มจากใบนี้ก่อนนะฮะใบนี้ก็ ไม่ได้เพิ่งเขียนขึ้นมาใหม่นะครับผมใบนี้ก็เขียนนานแล้วนะฮะ สำหรับพี่ๆที่ติดตามมาจากเพจท้าวเวสสุวรรณนะครับผมนะครับ ก็ นี่นะฮะ พี่ๆเขาจะมาเม้นบอกนะครับว่าพี่ๆเขาติดตามมากี่งวดแล้วแล้วก็ใบนี้เป็นใบที่เท่าไหร่ นะครับผมแล้วใบนี้ที่เขียนเนี่ยเป็นใบจริงหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะครับ รอให้พี่ๆเขามาเม้นบอกได้นะฮะเพราะว่า ช่องนี้ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับผมก็ตามมาจากพี่ๆที่อยู่ในเพจด้วยนะครับผมแล้วก็ตามมาที่ YouTube ด้วยนะฮะ พี่ๆเขาจะมาบอกอีกทีนะฮะก็คือหลักการนะครับผมหลักการตั้งแต่งวดแรกนะครับผม หลักการตั้งแต่งวดแรกที่จุดได้253เห็นไหมฮะ253นี่คือเดี๋ยวผมจะบอกวิธีหลักการดูธูปนะครับล่างบนล่างบนอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมบอกวิธีนะฮะ เดี๋ยวผมจะบอกว่า 1 ถึง 5 งวดที่ผ่านมานะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ งวดแรกที่ผมจุดได้เนี่ย253เห็นไหมฮะออก53ยังออกหลังอยู่ใช่ไหมฮะหลัง094งวดที่2ออก94เห็นไหมฮะยังหลังอยู่ งวดที่3 243ออก42เห็นไหมฮะยังเป็นหน้าหลังหลังหน้าเห็นไหมฮะเริ่มมาหน้าแล้ว งวดที่4เห็นไหมฮะ837มา83ยังเป็นหน้าอยู่ใช่ไหมฮะแล้วงวดที่5งวดที่ผ่านมาเห็นไหมฮะ5357เห็นไหมฮะ ออก75ใช่ไหมครับผมแต่กรณีที่ผมเขียนไว้ที่ผมเขียน57นะฮะผมไม่ได้แก้นะครับเพราะว่าผมเขียนไว้นานแล้ว35คืออะไร35นี่ก็คือ ผมอยากให้มันออกตัวนี้ครับผมก็เลยเขียนตัวนี้เพิ่มแล้วก็กาทิ้งกาทิ้งในที่นี้คืออยากให้มันออกนะครับ สรุปออกตัวเดิมฮะนี่ฮะใบนี้แล้วก็งวดที่6นะครับ งวดที่6จุดได้814นะครับผม ออก14เขียนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเลขตัวนี้หาซื้อไม่ได้ครับดังมากนะครับตอนนี้นะฮะ ดังมาก ก็เลย ตอนนี้เลข14ก็เลยกลายเป็นเลขดังที่หาไม่ได้เลยครับผม ประมาณนั้นฮะ กรณีที่ดูทูบใช่ไหมฮะกรณีดูทูบเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการดูทูบให้พี่ๆดูนะฮะ เดี๋ยวผมแนะนำแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวแนะนำวิธีการดูทูบนะครับ สำหรับวิธีการดูทูบเนาะพี่ๆเนาะเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ โอเค เดี๋ยวผมจะแนะนำตั้งแต่งวดแรกนะครับผมเดี๋ยวผมจะแนะนำแต่งวดแรกนะครับ วิธีการดูทูบดูยังไง นะฮะ วิธีการดูทูบดูยังไงพี่ๆดูนะ วิธีการดูทูบนะครับ พี่ๆสังเกตดูนะครับวิธีการดูทูบสังเกตดูดีๆนะฮะ พี่ๆเห็นตัวนี้ไหม พี่ๆเห็นตัวนี้ไหม253นี่คืองวดแรกนะครับ วิธีการดูทูบจะให้เป็นบนหรือเป็นล่างเนี้ยพี่ๆสังเกตดูนะ253เนี่ย จะลงล่างจะลง253 3ตัวเนี้ยจะลงติดล่างใช่ไหมฮะ ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าล่าง เห็นไหมฮะเขาเรียกว่าล่างเนาะพี่ๆแต่ถ้าสมมติว่าเลข3ตัวเนี้ยไปติดข้างบนเนี่ยเขาเรียกว่าบนฮะดูอย่างนี้ได้เลยครับพี่ๆเนี่ยงวดแรกเห็นไหมฮะ253ติดล่างเขาเรียกล่างงวดนี้เป็นล่างครับ งวดนี้เป็นล่างนะพี่ๆแป๊บหนึ่งนะฮะมันไม่โฟกัสนะครับ งวด2เห็นไหมฮะงวด2เป็นบนฮะ094เป็นบนพี่ๆมาดูงวด3ทีเนี้ย เดี๋ยวให้ดูงวด3นะครับแป๊บหนึ่ง โอเค งวด3พี่ๆดูงวด3เห็นไหม งวด3งวด3จะเป็น243เห็นไหม เห็นไหมฮะเลขยังติดล่างอยู่ใช่ไหมฮะ หวยที่ออกก็คือ42เห็นไหมครับผม หวยออก42เห็นไหมฮะตามนั้นเลยครับ หวยออก42ประมาณนั้นฮะ42ยังเป็นล่างนะฮะโอเคงั้นมาดูงวดที่4กันครับผม งวดที่4เนาะแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคงวดที่4งวดที่4น่าจะเป็นตัวนี้ฮะพี่ๆเห็นไหม837เลขก็ยังชิดล่างอยู่ใช่ไหมฮะเนี่ยก็ยัง83ก็ยังเป็นล่างอยู่เห็นไหมฮะหลักการดูประมาณนี้นะฮะ งวดที่5ครับผมมาดูงวดที่5กันแป๊บหนึ่งนะฮะงวดที่5งวดที่4หรืองวดที่5เมื่อกี้งวดที่4เนาะ ผมพูดผิดงวดที่4งวดที่5ครับทีนี้งวดที่5งวดที่5ขอดูเลขทูปเลยได้ไหมได้ครับผมงวดที่5โอเคครับ งวดที่5จะเป็นตัวนี้พี่ๆเห็นไหม357พี่ๆดูนะทูปมันลงล่างใช่ไหม ทูปมันลงล่างทูปมันลงล่างก็เป็น57เห็นไหมฮะ หวยออก57ใช่ไหมฮะ พี่ๆดูนะกรณีทูบล้มด้วยนะฮะตอนนี้กรณีทูบล้มด้วยแต่ผมให้ดูกรณีทูบล้มนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ฮะ พี่ๆดูนะ แอดอธิบายเรื่องกรณีทูบล้มให้ฟังหน่อย ได้ครับผมเดี๋ยวอธิบายกรณีเรื่องทูบล้มให้ฟังนะฮะว่ามันเป็นลักษณะไหนนะครับ ผมจะอธิบายให้เห็นภาพนะฮะคืออย่างนี้ฮะผมจะอธิบายให้เห็นภาพไปด้วย พี่ๆดูนะ โอเค พี่ๆดูตรงนี้พี่ๆดูตรงนี้นะ เอาแบบนี้ พี่ๆเห็นเลขตัวนี้ไหม357เห็นไหมฮะ357ทูบหัก35ถ้าทูบหักตัวไหนอ่ะ แล้วตัวนั้นยังอยู่อ่ะเอาตัวนั้นมาตั้งพี่ๆเห็นไหม พี่ๆเห็นตัวนี้ไหม7ยังอยู่ใช่ไหมฮะ7ถ้าจะเอาเป็นเลขบน7ยังอยู่ก็ต้องเป็นตัวนี้ฮะเป็น7เห็นไหมฮะ เอา7มาตั้งใช่ไหมฮะเห็นไหมฮะทูบหัก35เอา7มาตั้ง แล้วเอาเลขตัวแรกที่จุดได้ที่อยู่บนหัวทูบบนสุดเอามาใส่เป็นตัวที่2เห็นไหมฮะ มันก็จะเป็น3ใช่ไหมครับผมเอาตัว3มาใส่ เอาตัว3มาใส่อ้าวแล้วเลข0มายังไงเลข0เนี่ยมันน่าจะเป็นสูตรบวกลบอะพี่ๆจะบวกหรือพี่ๆจะลบแต่หลักๆแล้วสูตรตัวเนี้ยมันน่าจะเป็นบวกนะครับผม เป็นบวกยังไง7บวก3เท่ากับ10ครับ ลงท้ายด้วย0ก็เลยเอา0มาใส่งวดนี้ก็เป็น730นี่คือการวิเคราะห์นะครับผม อ้าวแล้วงวดต่อมาล่ะ งวดต่อมามาดูงวดนี้ฮะงวด1ตุลา1ตุลานะครับผมงวด1ตุลา เดี๋ยวผมให้ดูนะไอ้488นี่คือผมไม่ได้เขียนนะพี่ๆให้ผมเขียนลงเฉยๆนะฮะเดี๋ยวผมให้เอาให้ดูใหม่นะฮะ งวด1ตุลานะครับผมมาให้ดูว่าทูบล้มยังไงโอเคนะฮะแป๊บนึงนะฮะ1ตุลาใช่ไหมฮะ งวด1ตุลาพี่ๆดูนะ ทูบล้มไป814หลักๆใน14มาล่างแน่ๆแล้วหลักๆนี่คือ14ยังไงก็มาล่างนะครับ14มาล่าง 100% ฮะคิดว่ามา 100% แน่ๆทีนี้จะคำนวณยังไงแอด ทูบล้ม ทูบ81ล้มใช่ไหมฮะทูบ81ล้มตั้งตัวไหนเลขตัวไหนยังอยู่ใช่ไหมฮะเลขตัวไหนยังอยู่ เลข4ยังอยู่ฮะตั้งเลข4ครับ เลข4ยังอยู่ตั้งเลข4ครับผม ตั้งเลข4ไว้ก่อนเลยครับ ใช่ไหมฮะตั้งเลข4ไว้ก่อนปุ๊บ อ่ะหลังจากตั้งเลข4แล้วให้เอาตัวบนสุดของธูปมาใส่4ก็เป็น48ใช่ไหมฮะอ่ะ48เห็นไหมฮะเป็น48อ่ะต้องหาหลัก10แล้วทีเนี้ยโอ้ยหลักหน่วยแล้วฮะหลักหน่วยในที่นี้จะลบหรือจะบวกแค่นั้นเองครับแต่ว่าผมจะบวกนะฮะ4บวก8เป็น12ใช่ไหมฮะเอาเลขท้ายมาใส่ปุ๊บมันจะเป็น482นะครับผมเนี่ย ก็คือ482นะครับผม482ประมาณนี้ครับ นี่คือหลักการคำนวณนะฮะหลักการคำนวณแบบ วิธีง่ายๆนะครับผมที่พี่ๆก็ลองคำนวณเองดูได้นะครับผม สำหรับ สมุดมหาโชคเล่มนี้นะฮะ สมุดมหาโชคเล่มนี้ก็ เดี๋ยวนะฮะผมลืมเขียนวันที่ใส่เมื่อวานเป็นวันที่เท่าไหร่ครับ เมื่อวานเป็นวันที่เท่าไหร่เอ่ย นะฮะผมลืมเขียนวันที่ใส่นะครับ ขออนุญาตเขียนวันที่ใส่นะครับเมื่อวานน่าจะเป็นวันที่19ไหมเอ่ย เป็นวันที่19แน่ๆเลยใช่ครับเมื่อวานเป็นวันที่19 กันยา เดี๋ยวจะหาว่าผมเขียนแบบไม่มีอะไรขึ้นลอยๆขึ้นมานะครับผม นะฮะ บางที อ่ะโอเคฮะพี่ๆมาดูต่อ นี่ก็คือเลขที่ผมอยากให้ออกนะฮะเขียนไว้วันที่8กันยานะครับ65นะครับ เลขที่ผมอยากให้ออกคือ357ใช่ไหมฮะ16กันยานะฮะงวด16กันยา65ใช่ไหม35ใช่ไหมฮะ เลขจริงๆมันจะมีอยู่3ตัวนะครับผมแต่ผมเขียนแค่2ตัวนะครับ นี่ครับ ผมเขียนแค่3เนี่ย357งวดเขียนวันที่8ใช่ไหม8กันยาใช่ไหมฮะ เห็นไหมครับผม เนี่ยหลักๆเอาจริงๆนะพี่ๆหลักๆแล้วอะ หลักๆแล้วมันไม่มีอะไรมากนะครับผมแต่ก็อยู่ที่สูตรคำนวณด้วยแหละฮะพี่ๆอยู่ที่สูตรคำนวณด้วยเนาะ ประมาณนั้นครับพี่ๆฮะสำหรับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ